ไปเลขข้าวนี้กันบ้างค่ะมาเรียกว่านี่ค่ะฐานอธิบดีกรมการจัดหางานค่ะแกได้ลงพื้นที่ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาทำปรื้อมาติดตามการใช้เงินกองทุนเพื่อการส่งคนต่างด้าวกลับออกไปนอกราชอาณาจักรค่ะและก็มีการปรับระบบแรงงานต่างด้าวด้วยค่ะเรื่องนี้นายไพโรจน์โชติเสถียรนะคะอธิบดีกรมการจัดหางานลงพื้นที่ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะติดตามการใช้เงินกองทุนเพื่อการส่งคนต่างด้าวกลับออกไปนอกราชอาณาจักรที่มีหน่วยงานข้อรับการสนับสนุนนะคะเพื่อที่จะไปดำเนินการเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวไม่ว่าเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกรมการปกครองว่ามีการใช้งบประมาณตามวัตถุประสงค์ไหมและก็มีความคืบหน้าผันปรือมั่งนอกจากนี้ค่ะก็ยังติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับการปรับระบบให้แรงงานต่างด้าวทุกๆกลุ่มเลย
ครับ ครับ ครับ
ครบกำหนดการทำงานในช่วงเวลาเดียวกันเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบและการต่ออายุดำเนินการนะคะยกเว้นกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ว่ามาตาม เอ็ม โอ ยู ที่จะครบกำหนดไม่ตรงกันซึ่งขณะนี้ก็มีการดำเนินการไปแล้วค่ะ
ครับผมอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นภารกิจสำคัญของกรมการจัดหางานนั่นก็คือห้างานให้คนนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเลขคนว่างงานเนี่ยอัตราการว่างงานเมื่อเทียบกับช่วงโควิดในปีที่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีคนเข้าสู่ระบบงานได้มากขึ้นนะครับดูจากตัวเลขประกันสังคมที่เพิ่มขึ้น
แน่นอนค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจากข้อมูลเนี่ยก็พบว่านักศึกษาจบใหม่หรือว่าคนว่างงานส่วนใหญ่เนี่ยบางส่วนเนี่ยที่ว่างงานอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ไปประกอบอาชีพอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายของออนไลน์หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวกันเป็นเทรนด์ใหม่ๆ
อืม ค่ะ
นั่นเองทำให้ตอนนี้ คนว่างงานจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่ได้สะท้อนการว่างงานที่แท้จริงแต่ว่าตอนนี้ครับทางด้านของกรมการจัดหางานก็ได้มีการเตรียมตำแหน่งงานว่างไว้ทั่วประเทศเนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
สองแสนสองหมื่น อัตรานะครับทำให้ประชาชนที่สนใจนี่ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานนะครับ
อืมไม่น้อย ค่ะส่วนความคืบหน้านะคะของการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะตอนนี้อยู่ในระหว่างการร่าง
อ่า ครับ
เอ็ม โอ ยู ค่ะที่คาดว่าจะแล้วเสร็จในต้นเดือนมีนาคมในไม่กี่วันนี้แหละจากนั้นค่ะสำนักงานแรงงานไทยในซาอุดิอาระเบียค่ะก็จะมีการรวบรวมตำแหน่งค่ะคุณผู้ชมที่ว่าผู้ประกอบการต้องการนะโดยจะเน้นการทำงานแบบรัฐต่อรัฐเพื่อให้แรงงานมีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดโดยขณะนี้มีผู้แสดงความประสงค์แล้วสามร้อยห้าสิบคนที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมการพัฒนาทักษะให้เป็นแรงงานฝีมือเพื่อที่จะยกระดับรายได้ค่ะไปฟังเสียงของฐานอธิบดีกรมการจัดหางานกันค่ะ
ครับ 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 ครับ
กลุ่มแรงงานไทยที่ไปทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับหลักๆนี้เราอยากให้เป็นแรงงานที่เป็น แรงงานกึ่งทักษะหรือมี skill เข้าไปทำงานนะครับเนื่องจาก เอ่ออยากให้แรงงานไปทำงานในตำแหน่ง ที่มีรายได้นะครับอย่างน้อยก็ เดือนหนึ่งนะครับ สักสี่หมื่นจนถึงสักแสนนะครับ แต่ถ้าเป็นแรงงานกรรมกรแรงงานกรรมกรเนี่ยถ้าเป็นการจ้างของประเทศซาอุดิอาระเบียหลักๆคือ ส่วนใหญ่เขาจ้างแรงงานจากประเทศปากีสถานเนปาล บังกลาเทศ นะครับศรีลังกาหรืออินโดนีเซียซึ่งค่าแรงค่อนข้างถูกรายได้เฉลี่ยต่อเดือนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หรือ หมื่นแปดพัน อันนี้เราไม่สนับสนุนให้แรงงานไปทำนะครับเพราะเราจะ ประสานหรือร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่จะเอาแรงงานไทยที่ไปทำงานที่ประเทศซาอุ upskill หรือมีการเพิ่มทักษะนะครับเพื่อให้แรงงานกลุ่มนี้มีความ ชำนาญมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
ครับเงินเดือนแตกต่างกันนะครับสำหรับแรงงานกรรมกรหรือว่าผู้ใช้แรงงานทั่วไปนะครับก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ
นะครับไปอยู่ซาอุหมื่นกว่าบาทแต่ว่าถ้าเป็นแรงงานมีฝีมือนะครับสี่สี่หมื่นถึงหนึ่งแสนนะครับแล้วก็ความต้องการแรงงานของซาอุดีอาระเบียครับในแต่ละปีนี้เขาต้องการแรงงานจากต่างชาติที่ประมาณแปดล้านคนนะครับรวมทั้งทั้งทั้งหมดทุกประเภทนะครับประมาณแปดล้านดังนั้นก็เป็นโอกาสนะครับที่ตอนนี้ไทยกลับมากระชับความสัมพันธ์กับซาอุดีอาระเบียเรียบร้อยแล้วดังนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครที่สนใจก็อาจจะไปแจ้งความประสงค์ไว้ที่สำนักงานจัดหางานในแต่ละจังหวัดได้นะครับแล้วก็เขาก็จะมีการประเมินทักษะฝีมือนะครับเพื่อที่จะไปอบรมต่อให้ฐานหรือไม่หรือว่าสารสามารถที่จะสมัครเข้าไปได้เลยเมื่อ
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู ผ่านในช่วงต้นเดือนมีนาคมครับ
ค่ะแต่ก็ต้องเลยดีๆนะให้ผ่านกรมการจัดหางานนะอย่าไปเที่ยวลงเชื้อตามสื่อสังคมออนไลน์หรือว่าการชักชวนด้วยวาจาอันนั้นถูกโลกกันไปหนักต่อหนักแล้วค่ะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ครับ อ่าไม่ได้เลยไม่ได้เลย ครับ